นั่นมันไดเนยกับไดแนมนี่มาทำอะไรกันนะ โอ้ฝนได้มาตกเนี่ย ฉันจะไปเซเว่นเพราะว่าฉันจะไปซื้ออนามัยเนี่ยประจำเดือนมาฉันจะทำให้มันแรงกว่านี้ คือ ฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษฉันเจ็บปล่อยฉันไปเถอะฉันเจ็บปล่อยฉัน ไม่นะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ดีวันนี้ค่ะ
ขอบใจมากนะเดี๋ยวฉันจะทำภารกิจให้ไวกว่านี้ ถ้าแกยังช่วยไม่ได้ ฉันจะตัดคอแกและเอาหัวแกไปบูชา
อ้าวธิดาทำไมไม่เต้นต่อล่ะ
ในเมื่อพวกแกรู้ความจริงกันแล้ว นั้นฉันจะฆ่าอีนี่ซะ ฉันจะตัดคอมัน <laughs> เอ๊ะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะทำไมมันเจ็บคอจังอะฮะนี่แกฉันอยู่ตรงนี้ได้ไง